สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียน สวัสดีผู้ปกครองที่เข้าเรียนกับนักเรียนนะคะ เจอครูปุ่นในรายวิชาคณิตศาสตร์แล้วนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยัง จากคลิปที่ผ่านมาเป็นเรื่องของ มาตราเวลานะคะ โดยอาศัยความสัมพันธ์ ของมาตราเวลานะคะ ดังนั้นเวลาเรียนทำนักเรียนก็ดูโจทย์ใช่ไหมคะ อ่านโจทย์แล้วก็ดูว่าโจทย์ถามอะไรใช่ไหมคะ วันนี้เรามาดูการเปรียบเทียบเวลา นะคะเปรียบเทียบเวลา นะครับพร้อมยังจ้า คิดถึงคุณครูหรือเปล่า คุณครูคิดถึงนักเรียนจังเลยนะคะมาดูการเปรียบเทียบเวลานะคะนักเรียน ในการเปรียบเทียบเวลา อันนี้เป็นการทบทวนเฉยๆนะคะลูกเป็นการทบทวนเรื่องของการเปรียบเทียบเวลา2นาที27วินาทีกับ140วินาทีนะคะวิธีคิดนักเรียนมาดูครับ เปลี่ยนนาทีให้เป็นวินาที เนื่องจาก1นาทีเท่ากับ60วินาที จะได้2นาทีเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็คือเอา2ไปคูณกับ60ได้เท่ากับ620วินาทีเพราะ1นาทีเท่ากับ60วินาทีซึ่งคุณครูบอกแล้วนะคะว่า นักเรียนต้องไปดูความสัมพันธ์เรื่องของเวลาหน้าหนังสือเรียนหน้า155ถ้าครูพูดเร็วนะคะนักเรียนคุณครูก็ขอโทษด้วยนะคะแต่ก็ครูจะย้อนมาทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื่องจาก1นาทีเท่ากับ60วินาที ถ้า2นาทีเอา2ไปคูณกับ60ก็เท่ากับ120วินาทีแสดงว่า2นาที27วินาทีคิดเป็น120บวกกับ27ก็จะได้เท่ากับ147วินาที นะซึ่ง147วินาทีมากกว่า140วินาที ดังนั้น2นาที27วินาทีมากกว่า140วินาที นะคะมาดูวิธีคิดอันวิธีที่2นะคะนักเรียนจ๋า เปลี่ยนวินาทีให้เป็นนาทีเนื่องจาก60วินาทีเท่ากับ1นาที ดังนั้น140วินาทีเอา60ไปหารก็จะได้เท่ากับ2เศษ20แสดงว่า140วินาทีคิดเป็น2นาที20วินาทีซึ่ง2นาที27วินาทีมากกว่า2นาที20วินาทีดังนั้น2นาที27วินาทีมากกว่า140วินาที นะคะ ต่อไปดูตัวอย่างที่2นะคะนักเรียนในการเปรียบเทียบเวลา4ชั่วโมง20นาทีกับ270นาที4ชั่วโมง20นาทีกับ270นาที มาดูวิธีคิดที่1ค่ะเปลี่ยนชั่วโมงให้เป็นนาที เปลี่ยนชั่วโมงให้เป็นนาทีเนื่องจาก1ชั่วโมงเท่ากับ60นาที นะคะเนื่องจาก1ชั่วโมงเท่ากับ60นาทีก็จะได้4ชั่วโมง4ชั่วโมงเท่ากับ240นาทีทำยังไงคะเอา60คูณกับ20เพราะ1ชั่วโมงเท่ากับ60นาที ก็จะได้104โทษค่ะ240นาทีแสดงว่า4ชั่วโมง20นาทีคิดเป็น240บวก20เท่ากับ260นาที ซึ่ง260นาทีน้อยกว่า270นาที ดังนั้น4ชั่วโมง20นาทีน้อยกว่า270นาที นะคะ มาดูวิธีคิดที่2จ้านักเรียนมีวิธีคิดนะคะวิธีที่2นะจ๊ะ วิธีที่2เปลี่ยนนาที ให้เป็นชั่วโมง เนื่องจาก60นาทีเท่ากับ1ชั่วโมง ก็จะได้270หารด้วย60ได้เท่ากับ4เศษ30แสดงว่า270นาทีคิดเป็น4ชั่วโมง30นาที ใช่ไหมคะ ซึ่ง4ชั่วโมง20นาที น้อยกว่า4ชั่วโมง30นาที ดังนั้น4ชั่วโมง20นาทีน้อยกว่า270นาที นะคะ วิธีคิดวิธีที่1เปลี่ยนชั่วโมงให้เป็นนาที คำตอบก็จะได้4ชั่วโมง20นาทีน้อยกว่า270นาที วิธีคิดที่2ใช่ไหมคะเปลี่ยนนาทีให้เป็นชั่วโมง เพราะเนื่องจาก60นาทีเท่ากับ1ชั่วโมง270นาทีเอา60ไปหารก็จะได้เท่ากับ4เศษ30ก็แสดงว่า270นาทีคิดเป็น4ชั่วโมง30นาที ดังนั้น4ชั่วโมง20นาทีน้อยกว่า270นาที แตกต่างกันไหมคะลูกไม่แตกต่างกันเลยนะคะแต่แนวคิดของวิธีที่1คือเปลี่ยนชั่วโมงให้เป็นนาทีแนวคิดวิธีที่2เปลี่ยนนาทีให้เป็น ชั่วโมงคำตอบก็ได้เหมือนกันนะคะคือ4ชั่วโมง20นาทีมากกว่า270นาที2ตัวอย่างแล้วนะคะ งงไหมเอ่ยไม่งงงจ้านักเรียนจ๋า ไปดู ตัวอย่างที่3 3เดือน15วันกับ105วัน3เดือน15วัน กับ105วัน มาดูวิธีคิดที่1ก่อนนะจ๊ะนักเรียนจ๋า เปลี่ยนเดือนให้เป็นวัน นะวิธีที่1เปลี่ยนเดือนให้เป็นวันเนื่องจาก1เดือนเท่ากับ30วัน นะ ก็จะได้3เดือน เดือนนึงมี30วันถ้า3เดือนก็เท่ากับ90วัน เพราะ1เดือนเท่ากับ30วันใช่ไหมคะนักเรียน ถ้า จะได้3เดือนก็เท่ากับ90วันแสดงว่า3เดือน15วัน คิดเป็น90บวก15ได้105วัน ซึ่ง105วันเท่ากับ105วัน ดังนั้น3เดือน โทษนะคะ3เดือน15วันเท่ากับ105วัน ดูวิธีคิดที่2จ้า วิธีคิดที่2เปลี่ยนวันให้เป็นเดือน วิธีคิดที่1คือเปลี่ยนเดือนให้เป็นวันพอวิธีที่2เราเอาเปลี่ยนเดือนไปโทษค่ะเปลี่ยนวันให้เป็นเดือน นะคะเปลี่ยนวันให้เป็นเดือนเนื่องจาก30วัน เนื่องจากนะคะ30วันเท่ากับ1เดือน และ105วันเอา30ไปหารได้เท่ากับ3เศษ15แสดงว่า105วันคิดเป็น3เดือน15วัน ซึ่ง3เดือน15วันเท่ากับ3เดือน15วันดังนั้น3เดือน15วันเท่ากับ105วัน นะคะ วิธีคิดวิธีที่1ก็ได้เท่ากับ จากวิธีคิด ที่1คือเปลี่ยนเดือนให้เป็นวัน วิธีคิดที่2เปลี่ยนวันให้เป็นเดือนก็ได้คำตอบเป็นยังไงคะนักเรียนคะ ได้คำตอบคือ3เดือน15วันเท่ากับ105วัน นะคะ ยากไหมครับ ไม่ยากนะคะนักเรียนคะคือที่สำคัญนะคะนักเรียนที่รักของคุณครูนะคะนักเรียนดูโจทย์ว่ากฎโจทย์กำหนดอะไรมาให้และโจทย์ถามอะไร นะคะไม่ต้องกังวลใช่ไหมคะไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะนักเรียนนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะคะซึ่งเรามีวิธีคิดทั้งสองแบบให้กับนักเรียนนักเรียนจะเปลี่ยนเดือนให้เป็นวันหรือนักเรียนจะเปลี่ยนวันให้เป็นเดือนก็ได้คำตอบเช่นกัน นะคะ มาย้อนอีกครั้งนะคะนักเรียนที่รักของคุณครู เรา โจทย์ให้มาคือ3เดือน15วันเท่ากับ105วัน เราก็มาเปลี่ยนเดือนให้เป็นวัน1เดือนเท่ากับ30วัน ก็จะได้3เดือนเท่ากับ90วันแสดงว่า3เดือน15วัน คิดเป็น90บวกกับ15ก็จะได้เท่ากับ105วัน นะคะ ได้105วันนะคะซึ่ง105วันก็เท่ากับ105วันดังนั้น3เดือน15วันก็เท่ากับ105วัน นะคะอันนี้คือวิธีคิดที่1ใช่ไหมคะมาดูวิธีคิดที่2ค่ะนักเรียนจ๋า เปลี่ยนวันให้เป็นเดือนเนื่องจาก30วันเท่ากับ1เดือน105วันเราก็เอา30ไปหารลูกก็จะได้30เศษ15แสดงว่า105วันคิดเป็น3เดือน15วัน ซึ่ง3เดือน15วันเท่ากับ3เดือน15วันดังนั้น3เดือน15วันเท่ากับ105วันได้คำตอบเท่ากันใช่ไหมคะได้คำตอบคือเท่ากันนะคะอันนี้เป็นการเปรียบเทียบเวลา นะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดดูโจทย์ว่าเราจะเปลี่ยนเดือนให้เป็นวันหรือจะเปลี่ยนวันให้เป็นเดือน ก็ได้คำตอบเช่นกันนะคะ คุณครูหวังว่าตัวอย่างที่คุณครูเสนอให้นักเรียนได้ชม3ตัวอย่างใช่ไหมคะ ใช่ไหมครับนักเรียนสามารถที่จะ เปลี่ยน ตัวอย่างที่1ตัวอย่างที่1ในการเปรียบเทียบเวลานะคะการเปรียบเทียบเวลาระยะเวลาที่มีหน่วยต่างกันทำได้โดยเปลี่ยนหน่วยเวลาให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนแล้วจึงมาเปรียบเทียบนะซึ่งตัวอย่างอันแรกที่ครูเสนอให้นักเรียนได้ชมก็คือ2นาที27วินาทีเป็น140วินาที เราวิธีคิดที่1คือเปลี่ยนนาทีให้เป็นวินาที นะ วิธีที่2เปลี่ยนวินาทีให้เป็นนาที นะตัวอย่างที่2ในการเปรียบเทียบเวลา4ชั่วโมง20นาทีกับ270นาที นักเรียนวิธีคิดอันแรกนักเรียนก็เปลี่ยนชั่วโมงให้เป็นนาที นะคะเปลี่ยนชั่วโมงให้เป็นนาที1ชั่วโมงเท่ากับ60นาที หรือนักเรียนจะคิดวิธีที่2เปลี่ยนนาทีให้เป็นชั่วโมงเนื่องจาก60นาทีเท่ากับ1ชั่วโมง นะคะ ตัวอย่างที่3นะคะการเปรียบเทียบเวลา3เดือน15วันกับ105วัน นักเรียนก็ วิธีคิดที่1เปลี่ยนเดือนให้เป็นวัน นะคะ1เดือนเท่ากับ30วันถ้า3เดือนก็เท่ากับ90วัน ถ้า3เดือน15วันคิดเป็น90บวก15ได้เท่ากับ105วัน นะคะวิธีที่2เปลี่ยนวันให้เป็นเดือน30วันเท่ากับ1เดือน105วันเอา30ไปหารใช่ไหมครับ เราก็จะได้3เศษ15แสดงว่า105วันคิดเป็น3เดือน15วัน ซึ่ง3เดือน15วันเท่ากับ3เดือน15วันใช่ไหมคะดังนั้น3เดือน15วันเท่ากับ105วัน นะคะไม่ยากอย่างที่คิดและคุณครูมีความเชื่อมั่นเลยว่านักเรียนที่รักของคุณครูนะคะทำได้อยู่แล้วนะคะถ้าไม่เข้าใจหรือสงสัยนักเรียนย้อนมาดูคลิปที่คุณครู เสนอตัวอย่างให้นักเรียนได้ชมนะคะในการเปรียบเทียบเวลานะคะ เมื่อ นักเรียนดูโจทย์แล้วเราจะเปลี่ยน วันให้เป็นเดือนหรือจะเปลี่ยนเดือนให้เป็นวัน หรือจะเปลี่ยน นาทีให้เป็นชั่วโมงทำชั่วโมงให้เป็นนาทีนักเรียนคนเก่งของคุณครูก็สามารถทำได้นะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดและคุณครูมีความเชื่อมั่นในความสามารถของนักเรียนแต่ละท่านและทุกคนทำได้ นะคะ คลิปนี้ไม่มีแบบฝึกหัดนะคะให้นักเรียนดูคลิป3ตัวอย่างที่คุณครูนำเสนอให้นักเรียนได้ชมเป็นการเปรียบเทียบ ในการเปรียบเทียบเวลานะคะไม่ยากอย่างที่คิดนะคะนักเรียนค่ะดูแล้วทำไมยากจังเลยคุณครูไม่ยากค่ะนะคะถ้าไม่เข้าใจหรือสงสัยนักเรียนย้อนมาดูได้ นะคะวันนี้ไม่มีแบบฝึกหัดนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าโอ้ทำไมแบบฝึกหัดเยอะจังเลยเรียนวิชาไหนก็มีแต่แบบฝึกหัดทั้งนั้นเลยวิชาไหนวิชาวิทยาศาสตร์มีแบบฝึกหัดนักเรียนก็ทยอยทำและก็ส่งตามวันเวลาที่กำหนดภาษาไทยเช่นกันนะคะทำตามที่คุณครูสั่งส่งตามเวลาที่กำหนดคณิตศาสตร์ของครูปุ่นก็เช่นกันจ้า ทำกำหนดที่คุณครูให้ทำ สั่ง2ข้อทำ2ข้อส่งวันไหนเมื่อไหร่ส่งตามนั้นนะคะรักและคิดถึงนักเรียนทุกคนครับนะคะคลิปนี้เจอกันแค่นี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับรักและคิดถึงนักเรียนทุกคนจ้า